สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง คิดถึงวันฝน
สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดิน ที่ต้องการที่จะขายครับพื้นที่ตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ที่ของเราจะห่างจากถนนทางหลวงชนบท เส้นละเวาะไผ่ทางลัดไปเส้น359ครับ ห่างประมาณ200เมตรเข้ามาถนนที่ธาราเดินตอนนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์ ถนนกว้าง8เมตรเลยทีเดียวครับ เป็นถนนดินเดิมครับยังไม่มีการเทลูกรังหินคลุก ไฟฟ้าน้ำประปาห่างอยู่ประมาณ200เมตร ที่โฉนดคุดแดงนส.4 จครับเนื้อที่6ไร่ หน้ากว้างติดถนนครับ133เมตร ลึกยาวลงไปฝั่งซ้ายครับ60เมตรฝั่งขวา93เมตร ท้ายแปลง134เมตร แปลงเราจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ รูปแปลงครับตามโฉนดคุดแดงนส.4 จครับ สภาพพื้นที่ตอนนี้เป็นที่นาแบบที่นารกร้างครับไม่มีการ ทำนาสำหรับคุณผู้ชมคุณลูกค้าที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับพื้นที่จะอยู่ห่างถนน304ประมาณ5กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางเข้าออกสะดวกครับเพียงแค่รอ การพัฒนาพื้นที่ถนนกว้าง8เมตรจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีมหาโพธิ์เท่านั้น คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กครับใกล้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี ใกล้นิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรีครับ ที่แปลงนี้มาแบ่งกันได้เลยครับเนื้อที่6ไร่ ราคาได้ละ 450,000 บาท ที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะซื้อทำที่พักอาศัยเป็นบ้านสวนบ้านนา ใกล้ที่ทำงานครับในนิคมอุตสาหกรรม304นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี โซนที่ถ้าเดินอยู่ตอนนี้ครับจะเป็นที่โคก เลขหมุดที่ดินครับ6314ปจปราจีนบุรี หลักหมุดที่ดินตรงนี้จะตรงกับเลขหลักหมุดในโฉนดนะฮะฝั่งนี้ ตัดขึ้นไปครับด้านนี้ ยาวประมาณ134เมตร ตรงนี้จะเป็นที่เนินที่โนนครับ แล้วก็ค่อยๆสโลปลงเป็นที่นาร้างครับตรงนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นช่วงท้ายแปลงครับของเราจะติดกับสวนยูคาฝั่งนี้เลย พื้นที่สีเขียวครับกินโซน และเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อทำบ้านสวน บ้านนา พักสบายๆครับในเนื้อที่ 6 ไร่หาเพื่อนมาแบ่งกันได้นะครับ คนละ 1 ไร่หรือจะคนละ 2 ไร่ก็ได้ครับ สำหรับราคาลองมาเจรจาต่อรองได้โดยตรงเลยนะครับ
ใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด ที่ดินรายขอ ทบบริการด้วยใจ
นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ราบ นะฮะเป็นที่นาทำนาได้ครั้งเดียวครับ ในช่วงฤดูฝน เราสามารถที่จะขุดบ่อเก็บน้ำเลี้ยงปลากุ้งหอยครับ เอาดินขึ้นมาถมบริเวณที่จะปลูกสร้างบ้าน ได้เลยครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ที่แปลงนี้ห่างจากโลตัสคลองลังประมาณ 7-8 กิโลเมตรครับห่างจากไทยวัสดุบิ๊กซี นะครับประมาณระยะทาง 7-8 กิโลเมตรเช่นกันครับ ด้านนี้ครับเลขหลักหมุด 3711เนี่ยตัดขึ้นไปตามคันนาเลยนะครับ คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ ทำบ้านสวนบ้านนาครับในพื้นที่ตำบลศรีมหาโพธิ์แวะมาชมได้เลยครับแปลงนี้ เนื้อที่ 6 ไร่ ราคาไร่ละ 450,000 บาทโฉนดคุดแดงนส.4 จ พร้อมโอนครับ